EP 78 ผีรถมือสอง กลางค่ำคืน ฝนโปรยปรายบนถนนสายเล็กๆ ชานเมือง สมชายขับรถกระบะมือสองที่เพิ่งซื้อมาเมื่ออาทิตย์ก่อน เสียงเครื่องยนต์ดังสะท้อนในความเงียบของทุ่งนา รอบข้างมืดสนิทจนเห็นเพียงไฟหน้ารถตัดกับม่านฝน เขาซื้อรถคันนี้มาจากเต็นท์รถชื่อดัง ราคาถูกกว่าที่ควรจะเป็นมาก จนเพื่อนๆยังเตือน รถถูกแบบนี้มันต้องมีอะไรไม่ชอบมาพากล ระวังไว้ด้วยนะเว้ย แต่สมชายก็ไม่สน เพราะรถสภาพดูดี เครื่องแรง แถมทะเบียนก็เพิ่งต่อไม่นาน คืนนั้นขณะที่ขับกลับบ้าน สมชายเริ่มได้กลิ่นคาวบางอย่างในรถ เหมือนกลิ่นเลือดสดๆ คลุ้งออกมาจากเบาะหลัง เขามองกระจกมองหลัง แต่ความมืดทำให้ไม่เห็นอะไรนอกจากเงาตัวเอง เสียงลมหายใจเบาๆ ดังขึ้นจากเบาะหลัง อื้อหืออื้อหือสมชายเหยียบเบรกกระทันหัน หันกลับไปมอง เบาะว่างเปล่า ไม่มีใครอยู่ หัวใจเขาเต้นแรง แต่ก็พยายามบอกตัวเองว่าอาจเป็นแค่เสียงลม เขาเปิดกระจกรถ สูดอากาศ แต่กลิ่นคาวกลับแรงขึ้นเรื่อยๆ จนแทบอาเจียน ทันใดนั้น เงาดำหนึ่งโผล่ขึ้นจากเบาะหลัง เป็นผู้หญิงผมยาว หน้าเต็มไปด้วยเลือด คราบแดงไหลเปื้อนเสื้อสีขาว เธอจ้องเขาผ่านกระจกมองหลัง ดวงตาเบิกโพลง เสียงกระซิบดังชัดในหู คืนรถให้กู สมชายร้องลั่น เหยียบคันเร่งหนี แต่ไม่ว่าขับเร็วแค่ไหน เงานั้นก็ยังสะท้อนอยู่ในกระจก พร้อมเสียงครวญครางเจ็บปวด เช้าวันต่อมา สมชายไปหาข้อมูลที่เต็นท์รถ เขาพยายามถามเจ้าของร้าน แต่คนขายทำหน้าเลี่ยงๆ จนมีพนักงานเก่าแอบบอกเบาๆ รถคันนี้เคยเกิดอุบัติเหตุ ผู้หญิงเจ้าของเก่าถูกชนตายคาที่ในรถเลย เขาว่าดวงวิญญาณยังไม่ไปไหน หลายคนซื้อไปแล้วก็รีบเอามาคืน เพราะทนไม่ไหว คืนนั้นชัยวัฒน์ยังดื้อไม่อยากเสียเงินคืนรถ แต่เมื่อเขาขับออกมา เสียงผู้หญิงคนนั้นกลับดังขึ้นเรื่อยๆ บางครั้งก็ร้องไห้ บางครั้งก็หัวเราะ เสียงเล็บขูดเบาะดังกรี๊ดดังตลอดทาง สุดท้ายชัยวัฒน์ขับรถพุ่งชนเสาไฟฟ้าเสียชีวิตคาที่ ศพถูกพบพร้อมคราบเลือดสาดเต็มเบาะหลัง แต่สิ่งที่ทำให้ตำรวจขนลุกคือ เลือดของสมชายไม่กระเด็นไปด้านหลังเลยสักหยด รอยเปื้อนเก่ากลับปรากฏชัด ราวกับมีใครรออยู่ตรงนั้น รถคันนั้นถูกลากกลับไปที่เต็นท์อีกครั้ง ราคาลดลงกว่าเดิม แต่ก็ยังมีคนมาซื้อ หลังจากอุบัติเหตุที่ฆ่าชีวิตสมชาย เต็นท์รถยังคงนำรถคันนั้นมาขัดสีฉวีวรรณใหม่ เปลี่ยนเบาะทำความสะอาดคราบเลือดจนหมดเกลี้ยง ราคาถูกลงกว่าเดิมครึ่งหนึ่ง ชายหนุ่มชื่อวรัญยู พนักงานบริษัทไฟแนนซ์กำลังมองหารถราคาประหยัด เขาเห็นคันนี้แล้วถูกใจทันที ถึงเพื่อนจะเตือนว่าเป็นรถที่มีประวัติไม่ดี แต่เขาไม่สนใจ ของถูกแบบนี้ไม่เอาโง่แล้วเว้ย รถมันก็เหมือนเหล็ก จะไปกลัวอะไรกันนักหนา เขาซื้อรถคันนั้นกลับมาอย่างไม่ลังเล คืนแรกที่จอดไว้หน้าบ้าน เพื่อนบ้านได้ยินเสียงผู้หญิงหัวเราะเบาๆ ลอยออกมาจากรถทั้งๆที่ไม่มีใครนั่นอยู่ ไฟในรถกระพริบติดติดดับ ราวกับมีเงาเคลื่อนไหวอยู่ภายใน เช้าวันรุ่งขึ้น วรัญยูเล่าให้แฟนสาวฟัง เมื่อคืนเรานอนอยู่บนห้องได้ยินเสียงคนเปิดประตูรถด้วยนะ แต่พอลงไปดูมันล็อกอยู่ เหมือนเสียงมันดังขึ้นมาเอง แฟนสาวทำหน้าซีด อย่าพูดแล่งสิ รถนี่มันมีของนะ ฉันได้ยินชาวบ้านพูดกัน ไร้สาระน่า ของงมงายทั้งนั้น เขาตอบเสียงแข็ง คืนนั้นระหว่างขับกลับบ้านบนถนนสายเปลี่ยว เขาสังเกตว่ากระจกหลังมีฝ้าขึ้น เป็นรูปร่างมือหลายๆ ข้างกดทาบอยู่ พร้อมเสียงเล็บขูดกระจก กรี๊ดดัง วรัญยูหันกลับไป เห็นผู้หญิงผมยาว เสื้อเปื้อนเลือด หน้าก้มหน้าอยู่เบาะหลัง เธอค่อยๆเงยหน้าขึ้น ดวงตาขาวโพลน คืนรถให้กู เขาตกใจจนเกือบพุ่งตกข้างทาง รีบขับหนีอย่างบ้าคลั่ง แต่ไม่ว่ามองกระจกกี่ครั้ง วิญญาณนั้นก็ยังนั่งอยู่เบื้องหลังเสมอ หลังจากเหตุการณ์คืนนั้น วรัญยูเริ่มไม่เป็นอันทำงาน เขาได้ยินเสียงร้องไห้ทุกคืน บางครั้งตื่นมาพบว่าประตูรถเปิดเอง ไฟเลี้ยวกระพริบเอง ทั้งที่กุญแจวางอยู่บนโต๊ะในบ้าน จนกระทั่งคืนหนึ่ง ขณะขับกลับจากทำงาน วิญญาณผู้หญิงปรากฏตรงเบาะข้างๆ คราวนี้ไม่ใช่เงาในกระจก แต่เป็นร่างจริงเต็มตา เธอค่อยๆเอามือเย็นเฉียบมาจับพวงมาลัย เสียงกระซิบดังสะท้อนทั้งคัน ถนนเส้นนี้คือที่ที่กูตาย ทันใดนั้นรถทั้งคันพุ่งออกนอกถนน ชนต้นไม้ใหญ่ เสียงดังสนั่น คนวิ่งมาดู แต่สิ่งที่เห็นทำเอาช็อก ศพวรัญยูยังนั่งคาพวงมาลัย เลือดเต็มหน้า แต่เบาะข้างคนขับมีรอยเปื้อนเลือดเก่า ราวกับมีใครนั่งอยู่มาตลอดเวลา รถคันนั้นถูกลากกลับไปที่เต็นท์อีกครั้ง แล้วราคาก็ถูกลงอีก รถกระบะต้องสาปคันนั้นถูกลากกลับมาเต็นท์รถอีกครั้ง พนักงานทำความสะอาด ขัดสีใหม่ เปลี่ยนกระจก เปลี่ยนเบาะ และลดราคาลงจนถูกอย่างเหลือเชื่อ แต่คนงานในเต็นท์เริ่มกระซิบกันว่า รถคันนี้มันไม่ธรรมดา พี่ รถนี่มันเอาเคลียร์จริง ๆ ไม่ได้หรอก เงียบๆ สิวะ เดี๋ยวเจ้าของเต็นท์ได้ยินจะโดนด่า สุดท้ายก็มีชัยวัฒน์ ชาวบ้านต่างถิ่นที่ไม่รู้ประวัติ มาซื้อไปในราคาถูก เขาตั้งใจจะเอาไปใช้งานบรรทุกของในสวน โดยไม่สนคำเตือนใดๆ คืนแรกที่เขาขับรถกลับบ้าน ฝนตกหนัก ถนนมืดสนิท กลางพายุเขาได้ยินเสียงผู้หญิงร้องไห้ในรถ อือหือ เจ็บ เจ็บเหลือเกิน ชัยวัฒน์หันไป ไม่มีใครอยู่ แต่พวงมาลัยกลับเริ่มหมุนเอง รถส่ายไปมา เหมือนใครพยายามดึงให้ตกถนน เขารอดมาได้หวุดหวิด แต่ใจเริ่มไม่ดี เช้าวันต่อมา เขาไปถามคนแก่ในหมู่บ้าน ลุง ลุง รถผมซื้อมาใหม่ ทำไมมีแต่เรื่องแปลกๆ ลุงทำหน้าซีดทันที เอ็งไปซื้อคันนั้นมาหรือ รถผีสิง แม่ม่ายคนนั้นถูกรถชนตายคาที่ เจ้าของรถเดิมเป็นผัวมัน ขับชนเมียตัวเองตายเลย เขาเลยเรียกว่ารถอาถรรพ์ มันเอาชีวิตเจ้าของใหม่ทุกคน คืนนั้นชัยวัฒน์ตัดสินใจเอารถไปจอดทิ้งกลางทุ่ง เขาจุดธูปไหว้ ขอให้ปล่อยตัวเองไป แต่เมื่อหันกลับมา รถที่ดับเครื่องไปแล้วกลับเปิดไฟเอง ประตูดังแกร๊ก เหมือนเชื้อเชิญ เงาผู้หญิงผมยาวเต็มไปด้วยเลือด ค่อยๆ ก้าวออกมาจากเบาะหลัง เดินตรงเข้าหาเขา มึงหนีไม่ได้ รถคันนี้ต้องมีเจ้าของร่วมกับกูตลอดไป เสียงกรีดร้องของชัยวัฒน์ดังลั่นกลางทุ่ง ก่อนจะเงียบหายไป รุ่งเช้า ชาวบ้านไปพบรถจอดนิ่งอยู่ ประตูปิดสนิท แต่ไม่มีร่องรอยของชัยวัฒน์เลย ศพไม่พบ เหมือนเขาหายเข้าไปในรถทั้งเป็น บนเบาะหลังมีเพียงคราบเลือดใหม่สดๆ เหมือนเพิ่งถูกสาดเมื่อคืน รถคันนั้นถูกลากกลับไปที่เต็นท์อีกครั้ง และลดราคาลงจนเหลือถูกแสนถูก แต่ทุกคนที่รู้ต่างไม่มีใครกล้าแตะ รถคันนั้นยังคงจอดอยู่รอเหยื่อรายใหม่